เอาละเอาละสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนมีอยู่ผมแบงค์กับเกม NFT ทอนลาวก่อนเลยคลิปนี้ไม่ได้การนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมาแล้วสำหรับเกมฟรีที่เล่นไม่ได้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ทุกคนน่าจะเล่นกันแล้วนะครับสายฟรีเล่นไม่ได้นะก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาอัปเดตเกมนี้กันนะเพราะว่าเกมนี้มีในเรื่องของตัว chain มานะครับเป็น chain ตัวของ chain Realm Chain เลยก็คือเป็นสิ่งที่เป็นอัปเดตนะครับต่อมาจากตัวของถ้ำนะก็สำหรับตัวถ้ำเนี่ยผมไม่ได้รีวิวให้กับเพื่อนๆดูนะครับเพราะว่ามีราคา ในการซื้อนี่ค่อนข้างแพงนะ <coughs> ในเรื่องของตัวเกมนะครับตอนนี้ที่เราเล่นเนี่ยเราจะเอาไปฟาร์มในเรื่องของตัวเหรียญโกนะครับในหมวดตัวของ PVE PVP นะครับส่วน PVE เนี่ยมันยังไม่มีนะเพราะว่า มีคนเรียกร้องอยู่เนี่ยอยากให้มีหมวด PVE บ้างนะครับอย่างน้อยคือแบบตัวละครเราจะได้ไปใช้หลายๆหมวดแล้วก็ฟาร์มโกนะครับก็เมื่อเราฟาร์มโกเสร็จแล้วนะครับตอนแต่ก่อนนะครับเราจะสามารถแลกเป็นตัวทอนได้เลยแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้เอามาแลกตัวของเหรียญลาวนะส่วนตัวของเหรียญลาวเนี่ยมีราคาอยู่ที่ 0.005 เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วยนะครับว่า ตอนนี้เหรียญมันมูลค่าเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้มันเปิดในเรื่องของตัว Pre-sale อยู่นะครับเพื่อนๆก็สามารถซื้อไว้ได้นะพอราคาที่เปิดขายมาเนี่ยถ้าราคามันขึ้นนะครับก็จะ เราก็สามารถขายได้กำไรตรงนั้นด้วยแต่ก็ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าการซื้อพวกเหรียญพวกนี้มันอาจจะมีความเสี่ยงนะเพื่อนๆอันนี้ก็ต้องย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับใครที่มาเล่นเกมนี้ต้องยอมรับความเสี่ยงในเรื่องของตัว มูลค่าของตัวเหรียญนะก็โอเคนะครับก็ถือว่าเป็นการอัปเดตมา มีแนวโน้มที่ดีนะครับอ่ะตรงนี้เดี๋ยวผมพาไปดูในเรื่องของตัวเว็บกันต่อเลยนะครับก็ตัวนี้เป็นตัวของ Realm Chain นะครับก็เหลือเวลาอีกอยู่2วัน13ชั่วโมง45นาทีนะเพื่อนๆก็สำหรับใครจะซื้อนะครับผมก็แนะนำเป็นตัวของ BNB Chain เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้วก็ตามเนี้ยนะครับราคา1ราวจะเท่ากับ 0.005 ก็เมื่อกี้ผมได้เหรียญมาเท่าไหร่ผมได้เหรียญมา894ใช่ปะก็เอา ไปคูณกับ 0.005 มันก็จะเป็นจำนวนเงินบาทตามที่ทุกคนเห็นแต่ถ้าราคาเหรียญมันขึ้นเนี่ย เราก็จะสามารถเอา ตัวของเหรียญลาวเนี่ยไปขายที่ได้มูลค่ามากขึ้นนะครับก็ตอนนี้คือเหรียญทอนเนี่ยราคาแม่งขึ้น to the moon มากนะใครที่จะมาซื้อตัวละครเนี่ยก็อาจจะแบบ <laughs> อาจจะหนักอยู่นะครับก็ อยากอาจจะเล่นได้อะ3ตัวละครอะมี3ตัวละครนะมันก็ถือว่าดีอยู่แล้วก็ในการอัปเดตครั้งนี้มันจะมีในเรื่องของตัว PB RI อะไรต่างๆนะครับที่ทำให้มันแบบสอดคล้องกับความเป็นจริงนะคือเกมมันจะได้แบบยาวๆขึ้นนั่นเองนะเพื่อนๆนะโอเคนะครับก็ในเรื่องของการซื้อเหรียญนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาซื้อด้วยนะขั้นต่ำในการซื้อคือ20 USDT นะครับแต่ถ้าใครใช้ BNB ก็กดตรงนี้เลือกได้ก็อันนี้ผมแอปพูดอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับเพื่อที่ให้ขั้นตอนมันรวดเร็วนะอันนี้เราจะกดซื้อเลยนะครับก็จะเสียทั้งหมด20ดอลนะครับในการซื้อคือขั้นต่ำมัน20ดอลอยู่แล้วนะก็ตอนนี้คือ มูลค่านะครับตอนนี้อยู่ที่ 35,531 USD นะครับก็คือจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ 50,000 USD นะก็ อันนี้เรากดซื้อไปก่อนแล้วกันเนาะเรารอแล้วกันนะครับอ่ะอันนี้เราซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องของตัวเหรียญนะครับเพื่อนๆนะก็อันนี้เราสามารถกด refresh ได้นะครับไม่เสียหายแล้วเราก็อย่าลืมเชื่อมต่อในเรื่องของตัว MetaMask ด้วยนะเพื่อนๆนะโอเคนะครับตอนนี้ผมซื้อมาแล้วได้ทั้งหมด4นะครับ4,000นะครับ20 ดอลแปลว่าต่อไปเนี่ยที่เพื่อนๆจะได้ซื้อนะครับมันจะเป็นราคานี้นะถ้ามันหมดในเรื่องของตัวเวลาตรงนี้นะครับมันจะเป็นมูลค่าตรงนี้ต่อไปคือเหรียญเนี่ยมันจะเอาไว้ใช้ในอนาคตในเรื่องของการเปิดกล่องในการเปิดอะไรผมก็ว่าก็ดีนะเพราะว่าคือหลักๆตอนนี้เราหวังพึ่งกับทอนมากเกินไปทอนน่ะเอาไว้เป็นปลายทางในการแลกออกผมว่าก็โอเคนะครับหรือว่าในเรื่องของตัวเหรียญเราเองมาแลกตัวของ USDT โดยตรงเลยอ่ะผมว่าก็ดีนะเพราะว่ามันเป็น stable coin ไงแต่ตัวเนี้ย ตอนที่เราเล่นกันมันเป็นทอนนะครับคือความเหวี่ยงของตัวเงินหรือว่าตัวของการคำนวณการคืนทุนเนี่ยมันยากนะครับก็ตรงนี้ก็ต้องก็อันนี้ก็คือเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับในเรื่องของการทำเหรียญนะโอเคนะครับก็อื่นๆนะครับก็จะมีในเรื่องของต่อไปก็จะมีเกมที่อาจจะมาอยู่ในเชนนี้เพิ่มเติมนะครับมูลค่าของตัวเกมนี้ก็จะมากขึ้นนั่นเองนะโอเคนะครับก็ตรงนี้สิ่งที่ผมเห็นก็คือตัวของtotal supply นะครับอย่างที่ทุกคนเห็น ตอนนี้ก็คือ 1,000 ล้านนะครับ 1,000 ล้านนะก็จะใช้ในรูปแบบตัวไหนบ้างนะครับเพื่อนๆก็เห็นเลยนะครับทีม 10% นะก็ Marketing มีไหมเนี่ย <laughs> ไอ้ลืมอันนี้ต้องไปบอกทีมงานซะหน่อยนะ Marketing ต้องมีบ้างนะเพื่อนๆใช่ไหมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะติดตามข่าวสารนะครับก็มีในเรื่องของตัวเว็บนะครับตรงนี้นะคนติดตาม 16,000 นะครับอันนี้ก็ต้องดูดีๆเครื่องหมายติ๊กถูกสีเหลืองนะครับก็มีกิจกรรมต่างๆให้เล่นนะครับไปconnect หรือว่าไป collab กับตัวของเกมอื่นๆนะครับที่ทุกคนเห็นเลยก็คือเกมนี้นะครับ RI Missing นะครับ Missing นะต้องบอกเลยนะครับมันไม่ได้เป็นเกมซิ่งเกมหนึ่งอ่ะมันเป็นเกมที่แบบเล่นเรื่อยๆนะครับสิ่งที่ผมรอหรือว่าผมคาดหวังก็น่าจะเป็นตัวของหมวดอื่นๆนะครับในอนาคตที่จะมาก็จะเป็นตัวของ PVE ที่เพิ่มลูกเล่นให้กับเราหน่อยใช่ปะเพราะว่าตอนนี้ที่เราเล่นกันอยู่นะครับเพื่อนๆมีแค่ตัวของ PVE PVE PVP เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันน้อยอะครับมันเล่นแล้วมันไม่เต็มอิ่มนะครับผมว่าเพื่อนๆน่าจะรู้สึกกันอยู่ว่าเนาะมันไม่เต็มอิ่มจริงๆนะครับเนี่ยแล้วก็ด่านก็มีแค่1,000ใช่ปะ1,000 TRT นะครับก็คือขุดในเกมนะเพื่อมาเล่นตรงนี้นะครับจริงๆมันจะเป็น 1,000 2,000 หรือว่า 1,000 3,000 อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เพราะว่ามันจะได้เพิ่มตัวของมูลค่าตัวของโกไปในอนาคตแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็ในเรื่องของการอัปเกรดตัวละครนะครับเพื่อนๆต้องอัพในเรื่องของตัวเลเวลเยอะๆนะเพราะว่ามันจะได้ในเรื่องของตัวโกเยอะด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราไม่อัพเลเวลเลยเราเล่นตามนั้นเราจะสู้ใครไม่ได้นะอันนี้ก็ต้องมาอัพเลเวลด้วยนะครับอ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของ การ พูดถึงในเรื่องของตัว Realm Chain นะครับแล้วก็ อันนี้เราอยู่ในเฟสที่1นะเพื่อนๆนะลืมบอกไปนะครับใครที่สนใจก็ลองมาดูได้แล้วก็ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อลงทุนนะก็ลองตัดสินใจดูว่า20เหรียญที่เพื่อนๆจะมาซื้อเนี่ยนะครับมันจะหมูมันจะจ่าอันนี้ก็ต้องตัดสินใจเองนะเพื่อนๆนะโอเคนะครับผมก็ขอฝากเกมนี้ให้ทุกคน เอาไว้นะครับเอาไว้1เกมแล้วกันนะครับย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับว่า ไอตัวของการเล่นเกมนะครับเพื่อนๆต้องมีตัวของ ตัวละครนะครับทั้งหมด3ตัวนะต้องมี3ตัวนะครับถึงจะเล่นได้นะตอนนี้คือในตัวของผมมีทั้งหมด8ตัวผมเล่นได้แค่6ตัวนะครับมันจะเป็นอีก2ผมไม่ได้เปิดเพิ่มนะก็เดี๋ยวมีสักกล่องหนึ่งแล้วก็น่าจะดีมันก็จะได้เล่นทั้งหมด3รอบนะครับ มันน้อยมากนะครับในตรงนี้ก็เดี๋ยวก็หวังว่าเกมจะอัปเดตในอนาคตเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเพิ่มเติมให้ละกันก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนในเรื่องของตัวเกมTeleGame นะครับก็ขอบคุณจริงๆนะเพราะว่าคือมันหาเกมรีวิวยากมากเลยตอนนี้นะเพราะว่ามันกระแสตัวของ TeleGame มันก็หายไปนะครับหายไปเยอะเลยเนาะเพราะว่ามีหลายๆเหตุการณ์หลายๆเกมที่ นะทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่ <laughs> อ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้ละกันสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับเล่นเกมอย่างมีสตินะครับเอาสติเป็นที่ตั้งนะครับเอาเงินอยู่ในกระเป๋าดูบัญชีดีๆนะครับก็พร้อมที่จะเสียนะวงการนี้นะครับต้องใช้คำว่าพร้อมที่จะเสียนะ นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมบ๊ายบายจ้า